ครับ
เอ่อชุดที่ข่าวศูนย์เจ็ดแปดเนี่ยอาจารย์ให้ศูนย์เจ็ดแปดเนี่ยได้มาจากไหนครับ
ศูนย์เจ็ดแปดตรงนี้แหละครับ
ครับ
นั่งอยู่นี้เลยแหละครับ ผมก็บอกว่า เออ ถ้าตัวเลขจะเข้าจะอะไรนี่ก็ให้สังกะสีดังชุดชุดแรกใช่บอกครับ สังกะสีดังสามครั้งนะครับ ผมบอกว่าให้ดังแรงๆทีนี้แต่วันนี้จะขอเดี๋ยวจะให้ดังอีกแรงๆ จะดังหรือเปล่า เดี๋ยวก็รอชมไปก็ได้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่หลวงพ่อชอบชอบแนวทางชอบคำนวณ
ครับชอบแนวทาง ชอบแนวทางตัวเลข
สูตรคำนวณนี่แม่นมาก
ครับหลวงพ่อเขาก็ชอบคำนวณตัวเลขคำนวณอะไรก็แม่นบางทีเขาก็ เอามึงเอาตัวนี้ไปซื้อทีนี้เขาบอกเลยทีนี้เขาก็เข้า
เพิ่นบ่ได้สอนสูตรอาจารย์บ่จ้า
ผมไม่เอาเลย <laughs> ไม่ได้สูตรกับเขาทีนี้
อาจารย์คะทำไมทำไมถึงไม่มีพระรูปอื่นมาอยู่คะ
ครับเพราะเป็นกุฏิเจ้าอาวาสครับ กุฏิของที่พระลูกวัดเขาก็อยู่ต่างหากของท่านแล้ว
ค่ะ
ครับมีอยู่สามองค์ครับ วัดนี้ มีสามองค์
นึกว่าเฮี้ยนอยู่ไม่ได้อะไรอย่างนี้กลัว
ครับอ่าก็อาจ
ก็อาจจะมีส่วน
อาจจะมีส่วน
อืม
อาจารย์
ครับ
เอ่อชุดที่ข่าวศูนย์เจ็ดแปดเนี่ยอาจารย์ให้ศูนย์เจ็ดแปดเนี่ยได้มาจากไหนครับ
ศูนย์เจ็ดแปดตรงนี้แหละครับ
ครับ
นั่งอยู่นี้เลยแหละครับ ผมก็บอกว่า เออ ถ้าตัวเลขจะเข้าจะอะไรนี่ก็ให้สังกะสีดังชุดชุดแรกใช่บอกครับ สังกะสีดังสามครั้งนะครับ ผมบอกว่าให้ดังแรงๆทีนี้แต่วันนี้จะขอเดี๋ยวจะให้ดังอีกแรงๆ จะดังหรือเปล่า เดี๋ยวก็รอชมไปก็ได้
ติดตาม
ดูกันสดๆเลย
อ่า ไม่ไปไปเปิดดูไม่เห็นเนี่ยนะครับ
อืม
เพราะว่า คุณพ่อเห็นท่านพระอาจารย์ยืนอยู่ตรงนี้เลย แต่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ชุดก่อนก็นั่งแบบนี้แหละแต่ว่าเห็นเห็นอยู่ข้างหลังผมเลย
ค่ะ
โอ้แต่พอดูในกล้องไม่มี
ก็ ครับไม่มีครับดูในกล้องก็ไม่มี
อาจารย์จะขอวันนี้ชุดสองตัวหรือสามตัวครับ
ชุดนี้เอากี่ตัวดี จะจะลองสองตัวก่อนก็ได้
เอาสองตัว
ต่องวด
อ่า จะลองดูก่อนได้ไม่ได้ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ก่อน ครับ
ลองดูก่อน
ค่ะ
ครับ
ต่องวดเลย
ครับต่องวดเลย ไหนๆมาแล้ว ทีแรกก็ นั่งดูขอเอาสักสองตัวก่อนครับสองตัวก่อน
ซึ่งเมื่อนี้นะครับ แตกตรงๆเจ็ดแปดนะครับ อาจารย์สามารถเริ่มมาขอตองหมดได้ทันทีนะครับไม่ต้องรออะไรเลยนะครับ
ครับ ครับจะมัน ครับไม่ต้องรอเลย
ไม่ต้องรออะไรเลยนะครับ
เงียบนะครับ เงียบอยู่ในความเงียบเลยทีนี้
มือ มาแล้วบรรยากาศ ชวนขนลุก
ได้ยินเสียงอะไรอย่าทักนะครับ เงียบอย่างเดียว กุฏิเฮียนนะครับเฮียนก็เฮียนจริง ๆ นะครับ
เอาเครื่องเปิดแฟลชเองแล้ว
เปิดเองอะ
ร้อนว่ะ
อ้าวปีเอ้ยทีนี้ก็มาขอตัวดีตัวเด็ดอีกสักสองตัว เป็นสังกะสีหรือเป็นอย่างก็ได้ดังแรงๆอย่างเก่าอย่างเดิมนั่นแหละ ตุ้มๆต่ำๆเลยทีนี้ตัวเลขก็เข้าจริงๆ ผมขอให้มาอยู่ทางหลังงวดนี้ก็มาอยู่ทางด้านหลังจริงๆเจ็ดแปดเข้าตรงๆงวดนี้ก็จะ ขอสองตัวก่อนสามตัวนี้เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวค่อยมาอีกทีหนึ่ง
วันนี้สองตัวล่างนะครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมนะครับผม
ครับ ครับ สองตัวล่าง
ออกปุ๊บขอปั๊บเลยนะครับลอตเตอรี่มาจิบจับเลยนะครับผม
ครับ
ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอ
ขนาด
ตัวสุดท้ายตัวใดนะครับผมศูนย์
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์นะครับ
หนึ่งศูนย์เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนขออนุญาตเปิดแฟลชนะครับ
เปิดได้แล้วบ่บัดนี้
โอ้โห ชัดเจนนะครับผมหนึ่งศูนย์นะครับ
นี่ครับ
จับภาพแทบไม่ทันเมื่อกี้นะครับ
หนึ่งแล้วก็ศูนย์
ได้แล้วนะครับผม
ใครได้ยินเสียงเหมือนประตูก็แก๊กก็แก๊กแบบทีแรก ได้ยินเหมือนผมปะ
ได้ยิน
ได้ยินอยู่แต่ผมว่าได้ยินอยู่ทางในแล้ว เสียงก็แก๊กก็แก๊กตั้งแต่ตั้งแต่นั่งแล้ว
หรือหรือเสียงสะท้อนนะนะ
นะครับ
ผมก็
เอ่อเอ่อ
บ่รู้ว่าเสียงมาจากทางใดแต่
นึกว่าตรงนั้น
อาจารย์มันมาลอยมาหรือหรือมาแบบไหนครับ
ครับเป็นแสงขึ้นครับ เป็นแสง เริ่มแรก
เป็น
ที่ก็
เป็นเป็นเลขเหรอคะ
ขึ้นเปิดเปิด ครับ เป็นแสงตัวเลขนี่ตัวแรกตัวสอง
เป็นแสงสว่าง
ครับแสงสว่าง
เห็นตัวตัวตัวที่แรกคือเห็นเลขอะไรคะ
เลขหนึ่งครับ ตัวนี้ก็เลขศูนย์หนึ่งศูนย์คงไม่ต้องกลับหรอก
อะไรนะคะ
กลับไหมครับ
ไม่ต้องกลับ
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 อ่าไม่ต้องกลับ
หนึ่งศูนย์ไม่ต้อง
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์นะครับ
กลับ
ครับหนึ่งศูนย์นี่แหละขอให้ออกอยู่ข้างหลังอย่างเก่าอย่างเดิมไม่ต้องอยู่ข้างหน้า
อ๋อครับผม
ครับ
ตรงๆเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับตรงๆเลยนะครับ ตรงๆเลยนี่
หนึ่งศูนย์
ครับ
เขียนใส่กระดาษกะ
กุฏิเฮียนนะคะ
เขียนแล้วครับ
เบอร์โทรอาจารย์สามารถบอก
ครับเอาเบอร์โทร
อันนี้
เขียนเบอร์
ไหมครับ
อันนี้เบอร์โทรของ
โทร
ถ้าเป็นงวดนี้ก็งวดที่
ของแฟนอาจารย์สามารถนะครับ
เออเขียนเราตรงเลย
สี่แล้วมั้งครับ
เดี๋ยวเขียนเขียน
งวดที่สี่
อันนี้อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับผม
เป็นเบอร์โทรแฟนครับเพราะของผมนี่เผื่อเวลาทำงาน เวลาทำงานครับ
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับผมงวดที่ผ่านมานะครับผม
ครับ นี่นะครับ
กุฏิเฮี้ยนนะครับ
กุฏิเฮียนนะครับ
ยกมือให้อีกหน่อยค่ะ
ครับผม นี่
ต่องวดหนึ่งศูนย์
หันมา
หนึ่งหนึ่ง
ครับ
ทางนี้
อะไรหนึ่งแปดสามครับ
หันนิ่งๆก่อนค่ะอาจารย์
หนึ่งแปดสาม
สองสามเก้าหก
สองสามเก้าหก
นี่นะครับ
ต่องวดนะคะ FC
ครับต่องวดงวดที่สี่ทีนี้งวดที่สี่นะครับ
งวดที่สี่ได้หนึ่งศูนย์นะครับ
จะขอทั้งหมด จะขอทั้งหมดกี่งวดนะคะ อาจารย์
ขอเจ็ดงวดครับ
ขอเจ็ดงวด
เจ็ดงวดงวดนี้ก็เข้าก็งวดที่สี่งวดที่สามก็เข้าแล้ว
ค่ะ
งวดที่สี่มานี้ก็ห้าหกเจ็ด เผื่อ
นี่นะครับ
เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเจ็ดงวดก็จะ
อันนี้ครับอาจารย์
นิมนต์พระมานี่แล้วก็ถวายพระไตรท่าน
มีสถิติ อืม
ค่ะ
แล้วก็จะไปที่ทางไหนต่อเดี๋ยวให้ FC ค่อยติดตามมารอติดตาม
รอติดตาม
ติดตาม
ครับ หลังจากหมดเสร็จสับจากจุดนี้แล้วเจ็ดงวด
ค่ะ
ครับนี่นะครับ
ขอเจ็ดได้แล้วสาม
ครับได้แล้วสามงวดนี้ก็เป็นงวดที่สี่
ค่ะถ้าเข้าอีกก็เป็นงวดที่สี่
ครับหนึ่งศูนย์ ครับงวดที่สี่หนึ่งศูนย์นี่นะครับ
สามตัววันไหนคะจะมาขอ
สามตัวนี้เดี๋ยวต้องนัดอีกทีหนึ่งครับ
อาจารย์ช่วยยก
ครับ
กระดาษให้หน่อยครับ
ยกกระดาษให้หน่อย
นัดอีกทีนะครับสามตัวนี้
อ อาจารย์สามารถ
เดี๋ยวครับ
นิ่งๆเลยครับ
สามตัวพิมพ์รอนะคะ
ครับเตรียมรอไว้ครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็จะขอสองตัว
ครับ
ก่อนทุก
นิ้ว
ถ้าสอง
ครั้ง
นิ้ว นิ้วอาจารย์บังบังตัวหนึ่งครับผม
สองตัวให้ FC
บังเบอร์
เบอร์โทรครับ
โอเคครับผม
โอเคครับ
เบอร์
เบอร์นี้เป็นเบอร์ของ เป็นของแฟนบ่ครับผม
ครับเบอร์ของแฟน
อ๋อเป็นของคนท้องนะครับผม
ครับ เผื่อผมอยู่ใกล้ๆผมผมก็จะรับ
ครับ
ถ้าไปทำงานก็ไม่ได้รับ <laughs> นี่นะครับ ให้แฟนรับ นี่นะครับ
ศูนย์หกสองหนึ่งแปดสามสองสามเก้าหกนะครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทร
สิบหลอนหลอน
สิบคอรอ
วันนี้ได้ยินเสียงแต่นิดเดียวไม่ปุ้งปุ้งปังปังเลย ทุกทีสังกะสีนี่ตุ้มตุ้มสามครั้งงวดงวดงวดแรกสามครั้ง ดังแรง แรงมากเลยจนผมนั่งยังตก.